นี่ไงตัวนี้เลย สีดำท้องแดง ตัวนี้เลยครับน้องๆหรือสี่ร้อยยี่สิบบุกเร็วคงแท้สี่หมื่น สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น อุ้ยอุ้ยน้องๆพี่มองไม่เห็น อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเอื้อโอ้โห ไอตัวนี้เวลร้อยกว่า งำงำงำไม่ถึงไม่ถึง ถ้ายังไงฝากน้องๆนะครับช่วยกันติดตามช่อง YouTube ของพี่เคนหน่อยนะครับมีคลิปดีๆสนุกๆเกี่ยวกับเกม อาร์ พี ซี เยอะแยะเลยนะครับน้องๆลองไปติดตามได้เลยรับรองสนุกแน่ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับไปจับเจ้าทีเร็กกันแล้วนะครับน้องๆซึ่งถ้าเราอยู่ที่นี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าเราไม่มีตัวช่วยนะครับหรือว่าไม่มีผู้ที่จะมาแบบ คอยดูแลความปลอดภัยให้กับบ้านของเรานะครับพี่รู้สึกว่าน่าจะอยู่กันอย่างยากลำบากเลยนะครับน้องๆดังนั้นนะครับวันนี้พี่การก็เลยจะพาน้องๆไปจับทีเล็กนะครับมาคุ้มกันโอ้ยโอ้ยมาจับทีเล็กนะครับโอ้ยตัวนี้สามร้อยสามสิบเลยอืมเพื่อเอามาคุ้มกันปกป้องบ้านของเราก่อนดีกว่าครับน้องๆอือหือ อืม อืม อืมนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเลยน้องๆดังนั้นนะครับเราจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่มันโหดๆนะครับเอาไว้ป้องกันบ้านของเราจากสัตว์ดุร้ายนะครับแถวนี้ดีกว่าครับน้องๆ พี่เล็งไว้แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้าทีเล็กนะแต่ก่อนจะไปจับเดี๋ยวพี่ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อน เผลอที่เผลอไม่ได้เลยน้องๆ คือเผลอไม่ได้อะคือแบบมันมาเลยอะอย่างที่น้องๆเห็นเมื่อกี้นะครับ เผลอไม่ได้เลยโอ้โหเดี๋ยวเชื่อ เออว่าแต่ลูกดอกพี่อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกนะลูกดอกพี่อยู่ที่เสาจริงฮะ จริงดิถามจริง <laughs> พี่ลืมมาลูกดอกมาแล้วครับเนี่ย เอาดูไม่จริง ไม่จริงน่ะ อ้าอยู่นี่ขวัญเอ้ยขวัญมาปะโถพี่นึกว่าลูกดอกเราอยู่นู่นน้องๆโอเคเอาอุปกรณ์ของเราออกมานะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไปน้องๆเดี๋ยวเราจะไปจัดการจับเจ้าทีเร็กกันเลยซึ่งพี่เจอไปแล้วนี่พี่พาไปเลย พี่เจอไปแล้วครับน้องๆเดี๋ยวพี่พาไปเอ้ยเอ้ยลาจอดลาจอด ลาจอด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 อืมเอาเลเวลเอาเลเวล <laughs> นี่พี่เจอไปแล้วนะครับเจ้าทีเล็กนะเลเวลนี่โคตรจะดีเลยนะครับเลเวลสี่ร้อยยี่สิบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆพี่เจอมันอยู่แถวนี้แหละน้องๆนี่วะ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 นี่ไงตัวนี้เลยสีดำท้องแดงตัวนี้เลยครับน้องๆเลเวลสี่ร้อยยี่สิบบุกเร็วคงแท้โอเคเดี๋ยวพาไปในจุดแบบ เออจุดดีจุดเด็ดของเราเลยตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ยตัวผู้ นี่แหละน้องเดี๋ยวพี่จะเอามันนี่แหละมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ไอ้บ้าไอ้มันกัดไม่โดน อืมเดี๋ยวพี่จัดการให้ มานี่แล้ว เอามาแย่งแย่งแย่งมาดิอยากได้ก็มาเลยตามมา อยากได้เปล่าอยากได้เปล่าอยากได้ตามมา เอออยากได้ก็ตามมาตามมาตามมา โอเคน้องเดี๋ยวพาให้มันมากัดกระเต่าตรงนี้แหละน้องๆแล้วเราก็ขึ้นมานอนตรงกระต๊อบของเราเลย ฮัชชา โอ้โหเวลสามสิบ นั่นน่ะน้องโอเคปล่อยมันอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะเข้าไปนอนในนี้แต่ตอนนี้คือ ไอ้ยาพี่ไม่มี <laughs> พี่ไม่มีเตียงโอเคเดี๋ยวครับเตียงก่อนไม่ใช่ปัญหาเพราะเรามีเคียวการฟาร์มไฟเบอร์ไม่ใช่เรื่องยากน้องๆงับงับงับ โอเค ครับครับครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแบบดูมันก่อนอยู่เปล่า <laughs> เออวันนี้พี่จะเอาทีเล็กมาใช้กันแล้วน้องๆโอ้ยสีสวยซะด้วยดำทองแดงอือ มันมาเป้ามันมาเป้า โอเคน้องแบบนี้สบายฮะ พี่ว่ารับรองมันติดบั๊กค่าหิวพี่แน่ โอเค คือต้องขึ้นไปนอนข้างบนข้างบน เอาละน้องๆทำบั๊กเรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนการยิงสบายพี่แหละโอ้โห อี พี นี้มันง่ายซะเหลือเกิน เห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้บ้าไอ้ มันไปไหนแล้วน่ะ โอ้โหมือตื้อๆมือตื้อๆอย่างนั้นก็ยังอยู่ เฮ้ยอย่าตกอย่าตก ไม่โดนเหรอ อึ๊บ ฮะ ไม่โดนได้ไงครับท่านผู้ชมโอ้โหกั้นใจยิงขนาดนี้ ยังไม่โดนอีกโถ่เอ้ย โอเค บ่าไอ้แต่ปัญหาของเราคือความมืดนี่แหละน้องๆ โคตรน่ากลัว มาดิ เออความมืดนี่แหละน้องๆ เออเฮ้ย เฮ้ย เออ เสร็จพี่ เออ ติดบั๊กเปล่าติดบั๊กเปล่า ไม่ติดบั๊กก็ยิงเลยยิงสดยิงสด อยากเดินหนีอย่างเดียวอัดเข้าที่หัว <laughs> อืมนี่แหละสัตว์เฝ้าบ้านของพี่ สัตว์เฝ้าบ้านของพี่ จัดมาอีกดอกหนึ่ง จัดไปอีกดอกหนึ่ง ฟึบฟึบ เดี๋ยว มาทำเตียงทำเตียงรอพี่กลัวว่าการนอนของเรานะครับในครั้งแรกจะไม่พอนะ อืม ขับเตียงมาอีกหนึ่ง รีโหลด ชวบ ปาก ไม่ต้องคำรามใส่ ไม่ต้องคำรามใส่ นี่แน่ ยืนแบบในเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นแหละไอ้หมอนี่นี่แน่ <laughs> ไม่ได้กินพี่หรอกไอ้หนูนี่แน่ ค่าสลบขึ้นเท่าไหร่แล้วครับนี่ โอ้โหได้ครึ่งหนึ่งแล้วน้องๆสี่หมื่น สี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยชิบหาย อุ้ยน้องๆพี่มองไม่เห็น อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยเอื้อโอ้โห ความมืดนี้ เอาเรามาดูว่าตื่นนี้จะทำให้มันสว่างขึ้นหรือไม่นะครับน้องๆเออให้มันมีสีหน่อยโถ่เอ้ยมองเลยไม่เห็นเลยทีแรก อ่าไอ้ทีเล็กยังอยู่ตรงนู้น ไป พีไม่ถึงมันอีกแล้วไปครับน้องๆลุยต่อ มา มาใหม่มาใหม่ไอชิปเผงเล่นเอาเราเสียเวลากันเลยทีเดียว อึ๊บ เอาใหม่ดีเอาใหม่ดีเอ๊ะ เออไอดิวโล เล่นพี่ซะหน้าขมำลงไปเลย โอเคมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่แน่ ดูสิจะมีใครมาอีกไหมนาทีนี้ นี่แน่ โหมืดตื้อ อืม มาสิ นี่แน่ มีอาการใช่ไหม มีอาการใช่ไหม เอ้าใช่ มีอาการ มีอาการครับมีอาการ เสร็จพี่เสร็จพี่ ถึงต้อยไว้ก่อนถึงต้อยไว้ก่อน ถึงต้อยไว้ก่อน ฟึบ นี่มันไม่กัดพี่แล้วน้องๆมันกลัวพี่แหละ อืมเดี๋ยวน้องมาสามอัน เดี๋ยว พี่เลี้ยงต้อยไว้ก่อนน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเอาเนื้อน่องจากมันเยอะแยะมากมาย หาเนื้อน่องกันครับน้องๆพี่หาเนื้อน่องก่อน เราต้องใช้เนื้อน่องในการจับมัน ตามติดชีวิตมันนะครับช่วงนี้อย่าให้มันแบบคลาดสายตาเด็ดขาดเหมือนกันแล้วก็ เราจะแบบเสียค่าอาหารให้มันนะครับน้องๆ แถวนี้มีตัวอะไรอีกไหม เดี๋ยว ตามติดชีวิตทีเร็ก อ๋ออยากจะทำสารคดีเลยตอนนี้ เดี๋ยวเชื่อไม่มีเนื้อน่องให้พี่หรอ เฮ้ย ถามจริง ไม่มีตัวอะไรที่แจกเนื้อน่องเลยเหรอ แถวเนี้ย ไม่มีเหรอ โอ้โหน้องไม่มี โอ้ตายแล้ว ไม่มีตัวอะไรที่ให้เนื้อน่องเราเลยนะครับน้องๆโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เกินไป ไอ้บักทีเล็กแกเดินไปเรื่อยๆดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวปล่อยมันเดินไปเรื่อยๆครับน้องๆโอ้โหงานเข้า งานเข้าพี่แล้ว ปล่อยมันเดินเล่นไปก่อนนะครับน้องๆเดินไปหาตัวอะไรก็ได้ที่มีเนื้อน่องให้เราหน่อยสิ เดินไปเดินไปเดินไป ไอ้พี่จะเป้าหมายแล้วเนื้อน่อง เนื้อน่องเนื้อน่องเนื้อน่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนกจิ๋วได้เนื้อน่องแต่ตายเป็นนกจิ๋ว เออ อุ้ยได้เนื้อน่องแต่จะตุยเพราะนกจิ๋ว เรียบร้อยพี่ตุยเอียงวะ โอ้โห โอ้ได้เนื้อน่องแต่ตายเป็นนกจิ๋ว โอ้เศร้าโอ้โหแล้วมันเกิดในถ้ำหัวจะปวดอะไรกันครับเนี่ยออกไปข้างนอกนี่ทีเล็กหายนะเนี่ยนี่เรื่องจริงนะเนี่ย เฮ้ยถ้าเรามาเกิดตรงนี้ออกไปทีเล็กหายเลยนะเนี่ย โอ้โหซวยจัดอะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้เซฟไปด้วย เออเออ ซวย โอ้โห งานหยาบ โอ้โหต้องทำบั๊กให้หิวใหม่เหรอ เฮ้ย เวรกรรมเอาจริงดิ โอ้โหนี่ซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ซวยแล้วซวยอีก ซวยอีก โอ้โหน้องนี่เรื่องจริงนะเนี่ยทีเล็กมันหายครับ เฮ้ย โอ้โหหมดกันที่ทำมา โอ้โห เนี่ยถ้าเราไปเกิดในถ้ำนั้นนะครับออกมาไดโนเสาร์หายเรียบ โอ้โห โอ้โห โคตรซวยอ่ะ นี่แหละน้องๆคือความซวยดูไดโนเสาร์หายหมดเลย โอ้ ถ้ำนั้นคือถ้ำแบบ ถ้ำมรณะเลยโอ้โห โอ้โห ถ้ำอือพี่บอกเลยไอ้ถ้ำเมื่อกี้เนี่ยมัน เราจะเรียกว่า ถ้ำแห่งความโอ้โหถ้ำมรณะได้เลยอ่ะโอ้โห ซวยจัดน้องๆ โอ้โหสิบกว่านาทีที่เราทำไปไม่ได้อะไรเลย โอ้โห ภารกิจของพี่ โอ้โหซึมเศร้า ซึมเลย โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อ โอ้สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยน้องๆหัวจะปวด <laughs> โอ้โหดูดิ จากแบบว่าจะได้ทีเล็กเลเวลสี่ร้อยกว่าเหลือแค่หาเนื้อน่อง กดเกิดผิดที่ชีวิตเปลี่ยนโอ้โห ต้องโทษไอ้นกจิ๋วเลย ไอ้บ้าเอ้ย โคตรสวย โอ้ชีวิตพี่ โอ้โหอย่างสวยครับน้องๆเดี๋ยว ฮ่าเดี๋ยวแวะมาทำอิมให้กับไอ้เจ้านี่ก่อน เอาละไอ้หมอนี่เขาอยากจะให้เรากอดนะครับน้องๆโอ save ก่อน โอ้โหสวยจัดน้องๆคือตัวนี้เศร้า <laughs> ไม่รู้น้องๆนะครับจะเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะครับ ปัญหาของเกม ARK ที่ใครๆหลายๆคนไม่อยากเจอโอ้โห นั่นก็คือ ไดโนเสาร์เลเวลสูงหาย โอ้โห กว่าจะเจอตัวเลเวลสี่ร้อยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดพี่บอกเลย เจ็บจี๊ด โอ้โห ซึมเลย ไอหมอนี่ โอ้โหจะกิน kibble Terror Bird ไม่กดรีสิครับน้องๆโอ้โหสวยจัด สวยจริง ว้าวุ่นเลย บอกเลยนะครับว้าวุ่นกันเลยทีเดียวน้องๆ โอ้โห ความผิดพลาดครั้งใหญ่ ผิดพลาดจัดๆน้องๆโอ้โหจะเอาแบบทีเล็กไปเฝ้าบ้านซะหน่อย งานหยาบกันเลยทีเดียว อ่าไอหมอนี่ไม่กิน kibble แล้วน้องๆทำอิมให้น้องหนึ่งครั้ง manual save หนึ่งทีโอเคแจ๋วโอ้โหซึมเลย เออ เศร้าว่ะ <laughs> เศร้า ไป อาเจน แกคือความหวังของพี่ อ๋อพี่ซึมเลยน้องๆโอ้ ซึมเลยบอกเลย ซึมจริง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับน้องๆเดี๋ยวพี่เอากีก้านะครับไป ไปเฝ้าบ้านแทนแล้วกันโอ้โห ซึม ในเมื่อทีเล็กหรือว่าสี่ร้อยกว่าเรา ไม่สามารถจับได้ในวันนี้ก็หมายเป็นว่า โอ้ยทีเล็กทีเล็ก เราไปเอากีก้านะครับของเรากลับบ้านดีกว่าน้องๆถ้าอย่างนั้น โคตรเซ็งเลยภารกิจที่ล้มเหลวโอ้โห บั๊กที่น่ากลัวที่สุดในเกมเลยนะครับพี่บอกเลยโอ้ย กว่าจะยิงลูกดอกโอ้โหเสียลูกดอกไปเยอะด้วยประเด็น โอ้ my god <laughs> เสียลูกดอกไปอย่างเยอะน้องๆโอ้โหประเด็น โคตรตึง โอ้โห ตึงจัด มีอะไรมีทดแทนได้ไหมเนี่ย มีอะไรทดแทนจิตใจไหมเนี่ย <laughs> เศร้าเลยน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่จะเอานะครับเจ้ากีก้าของเรานะครับกลับบ้านดีกว่านะฮะน้องๆเพื่อเป็น ตัวทดแทนนะ บอกเลยว่าเศร้า <laughs> เศร้าเลยน้องๆจะได้ จะได้ทีเล็กกลับบ้านแหละน้องๆโอเคเดี๋ยวเอา สร้อยทองใส่ให้กีก้าของเราด้วยนะครับน้องๆนี่ stamina แล้วก็ damage ตึงๆเอาราดไม่ได้ทีเล็กแต่เดี๋ยวเอากีก้าไปเฝ้าบ้านแทนก็ได้น้องๆอืมอืม อ้ำ งำ งำงำงำ ในเมื่อทีเล็กไม่ได้ก็เอากีก้าไปเฝ้าบ้านแทนกันเลยทีเดียว มาน้อง เอากีก้าของพี่กลับไปเฝ้าบ้านก็ได้โอ้ย แค้น <laughs> เฮ้ยแค้นโชคชะตา ไม่ยุติธรรมกับเราเลยเอ ดีนะยังมีกีก้าน้องๆถ้าไม่มีกีก้านี่พี่บอกเลยพี่ว้าวุ่นเลยนะโหจะได้ทีเล็กก็ไม่ได้แถมยัง ต้องเสียของไปอีก เสียของไปอีกอ่า เออใส่แตกไปโหเวลสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเลยเหรอ ลืมเช็คเลเวลโอ้ ไอตัวนี้สีสวยเวลเท่าไหร่ครับเนี่ย ร้อยห้าสิบสีขาว งับ งับงับงับ งับงับ ร้อยห้าสิบเออพี่สั่งให้ไปเกิดใหม่นะ โอเค งับงับ ถือว่าฟาร์มหนังไปด้วย งับ ถือว่าฟาร์มหนังไปในตัว ตึงตึง ต้องผสมพันธุ์นะจะเดินได้เร็วกว่านี้นะครับน้องๆอ่ามันจะเพิ่ม speed ขึ้นด้วยนะครับน้องๆ กรณีที่เราผสมพันธุ์ให้มันนะ คือ โอเคเดี๋ยวต้องไปหาคู่มาผสมพันธุ์แหละเฮ้ยทีเล็กมาไงสองตัววะเนี่ย ไอตัวนี้เวล ร้อยกว่า ตัวนี้เวลร้อยกว่า เวลร้อยกว่า เออ ไอนี่สองร้อย ไอนี่สองร้อย งำงำ งำงำ มามานี่เออจะจับดีๆไม่ให้จับเหรอ เออ จับดีไม่ให้จับ ต้องจัดการซะ อัพ damage มาเลยน้องๆอีกหกเปอร์เซ็นต์ว้าว นี่ กี่กาปลาอย่างโหด ไปวิ่ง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  ตึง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  โอ้โห แอบผิดหวัง <laughs> เอ๊ แอบมาคิดแบบผิดหวังหน่อยๆนี่ โอเค ไป แหมถ้า stamina เยอะกว่านี้มันจะดีมาก เออ งาม คอขาดไป เวลเท่าไหร่ ไม่สน ร้อยกว่าเหรอ อ้ำกับดอกแล้วเป็นพัน damage มาอีกครับน้องๆ damage อย่างเดียวเลยสำหรับเจ้ากีก้าของเรา อ๋อสุดยอด ไป ลุยป่าดงพงไพรเอาเราไม่อยู่ <laughs> ลุยลุยลุย ลุยไปเลย เราตัวใหญ่พอ ไอ้ต้นมงต้นไม้พี่ชนกระเด็น เออเอาดิ มา ขายห้าวกับพี่ เจอของจริงหน่อย มาแล้วมาแดนหิมะใครห้าวบอกเลย โดนแน่รอบเนี้ย เอาของแท้มาแล้ว เดินแบบย่างสามขุม เติบเติบ เติบ เติบ งำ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  งำ งำ เออ ไปลูกไปเฝ้าบ้านเรา ไปเฝ้าบ้านเรา ดูซิใครมันจะกล้ามาห้าวกับเรานี่ขู่ขู่ ใครมันจะมากล้ากับเราดูซิ เอาขี้แตก ไป แก๊งสามเสือเหรอ โหเป็นไงเล่าขวางทางพี่ใส่แตก อืม ขวางทางพี่หมดเลยว่าไปเกิดใหม่ซะ เดินแบบย่างสามขุมโหเสียดายมากเลยไอ้ทีเร็ก <laughs> ไอ้ไอ้ทีเร็กไม่เท่าไหร่ไอ้ลูกดอกที่เสียไปนี่เด็โอ้โหน้องๆ บอกเลยโคตรเสียดายไอ้ลูกดอกที่เราเสียไป มา นี่คู่ปรับ เราต้องล่าล่าล่า ล่าเพื่ออยู่รอด อืม ล่าเพื่ออยู่รอดกีก้านี่มัน damage แรงจริงๆเลยนะเนี่ย แรงแบบเวอร์วังอลังการโอ้โห บอกเลยนะครับถ้าจะเอาตัวที่ damage เวอร์นี่พี่บอกเลยกีก้าจับมาแล้วโคตรคุ้ม <laughs> โคตรคุ้มนะนี่ขนาดเลเวลไม่ได้แบบเยอะมากนะเออ ยังโหดเบอร์นี้ ไม่ต้องบอกว่าเลเวลสี่สิบกว่าจะโหดขนาดไหนแล้วถ้าผสมพันธุ์ด้วยแล้วก็โอ้โห อืม อืมโบบะพี่บอกเลย <laughs> โบบะน้องๆโบบะนี่นี่ นี่ราชาตัวจริงมาแล้ว งาม งามกระดองพี่ก็กัดแตก กระดองกระดองกัดแตกหมดมา ใครจะมาห้าว พี่มาถึงแล้ว นี่ใช่ไหมบ้านเรา บ้านเราโอ้โห โอ้โหหมาวิ่งเฮ้ยหมาวิ่ง อืม เท่าไหร่เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยน้องๆสี่ร้อยห้าสิบดิ ไม่ถึง ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อืมไม่ถึงเหรอไม่ถึงก็ต้องไปเกิดใหม่นี่แน่ บอกเลยไม่ถึงต้องไปเกิดใหม่ เป็นไงเป็นไง บอกเลย พี่มาแล้วไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว อ่า <laughs> พี่มาแล้ว ไหน ใครใครมันจะมานั่นบ้านพี่อืม บอกเลยใคร ใครคิดจะมาบ้านเรา วันนี้บอกเลยว่าเอาจริงแล้วเอากีก้ามาเฝ้าบ้านเลยนี่ <laughs> โอเคครับน้องๆก็เป็นว่า อี พี นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้องขอกราบอภัยน้องๆด้วยนะครับที่ภารกิจวันนี้เราทำไม่สำเร็จนะครับแม่เกิดอุบัติเหตุอืมเกิดอุบัติเหตุนะครับน้องๆโอ้โหเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคอืมอืมเราไม่ได้ผิดอะไรเลยน้องๆแต่สิ่งที่ผิดนะนั่นก็คือ ตัวเกมนะฮะไอ้ถ้ำบ้านั่น หรือว่าพี่ปะ <laughs> น่าจะเป็นพี่มากกว่าเออพี่เกิดผิดที่นะไปเกิดในถ้ำนั้นเรียบร้อยเลยคือถ้ำนั้นน่ะถ้าเราเข้าไปนะครับมันจะรีไดโนเสาร์ด้านนอกทั้งหมดเลยนะเหมือนเรากดทีที่ save เลยนะครับน้องๆถ้าเกิดเราเข้าไปในถ้ำนั้นนะนี่แหละคือความอันตรายของถ้ำนั้นนะครับน้องๆถ้ำกลาง map นะอือ ใครพลาดลงไปบอกเลยว่าออกมานี่ไดโนเสาร์ตัวที่น้องเจอไว้ที่มันดีๆแล้วก็จะหายไป วับในในพริบตาเลยใจวับเลย มันเป็นถ้ำที่แบบ ทำให้ไดโนเสาร์หายไป อือ สี่สิบห้านึกว่าสี่ร้อยห้าสิบปะโถ <laughs> โอเคครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้พี่การต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับแต่ก่อนจากกันไปก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับเป็นช่องทางของคุณเคน ซี เอช นะครับน้องๆเป็นผู้สนับสนุนใจดีของพี่การเองนะครับถ้ายังไงก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกันติดตามช่อง YouTube ของพี่เคนหน่อยนะครับมีคลิปดีๆสนุกๆเกี่ยวกับเกม อาร์ พี ซี เยอะแยะเลยนะครับน้องๆลองไปติดตามได้เลยรับรองสนุกแน่โอเคสำหรับ อี พี นี้พี่การต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอืมอืม อืมอืม อืม มาน้อง น้องตุ่นกลับบ้านกลับบ้าน นี่มารับกลับบ้านมารับกลับบ้าน <laughs> โหดจัด